กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเผยกินทุเรียนมากจะทำให้ได้รับพลังงานสูงย้ำควรกินในปริมาณที่พอเหมาะไม่ควรกินทุเรียนเกินวันละสองเม็ดไม่กินถี่ทุกวัน และกินผลไม้ให้หลากหลายชนิดในแต่ละวัน รวมทั้งออกกำลังกายเป็นประจำทุกวัน เพื่อช่วยเผาผลาญพลังงานส่วนเกิน ทุเรียนให้พลังงานสูงไม่ควรกินเกินสองเม็ดต่อวัน นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยกล่าวว่าทุเรียนจัดอยู่ในอาหารกลุ่มผลไม้ที่มีวิตามินและแร่ธาตุต่างๆรวมทั้งเป็นแหล่งของคาร์โบไฮเดรต หากต้องการกินทุเรียนให้ได้รับประโยชน์และคุณค่าทางสารอาหารที่เหมาะสม ไม่ควรกินทุเรียนเกินวันละสองเม็ดขนาดกลางไม่กินถี่ทุกวันและลดอาหารกลุ่มข้าวแป้งหนึ่งทัพพี และของหวานในมื้อที่กินทุเรียนแต่ถ้าใครชอบกินทุเรียนมากหากกินครั้งละประมาณ สองถึงสาม พูหรือ สี่ถึงหก เม็ดร่างกายจะรับพลังงานสูงถึง ห้าร้อยยี่สิบถึงเจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลแคลอรี่ซึ่งเทียบเท่ากับกินอาหารมื้อหลักสองมื้อ ทุเรียนต่างพันธุ์ให้พลังงานไม่เท่ากันทุเรียนแต่ละพันธุ์เมื่อเปรียบเทียบต่อปริมาณเนื้อทุเรียนหนัก หนึ่งร้อย กรัมหรือ หนึ่ง ขีดจะให้พลังงานต่างกันเช่น ทุเรียนก้านยาวให้พลังงาน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลแคลอรี่ ทุเรียนรวงให้พลังงาน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลแคลอรี่ ทุเรียนหมอนทองให้พลังงาน หนึ่งร้อยห้าสิบหก กิโลแคลอรี่ทุเรียนชะนีให้พลังงาน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กิโลแคลอรี่ ทุเรียนกระดุมให้พลังงาน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กิโลแคลอรี่ หากเป็นทุเรียนกวนจะให้พลังงานมากขึ้นไปอีก คือ สามร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่ นอกจากนี้จึงควรหมั่นออกกำลังกายเป็นประจำอย่างน้อย สามสิบ นาทีสัปดาห์ละ ห้า วันเพื่อเผาผลาญพลังงานส่วนเกิน อธิบดีกรมอนามัยกล่าวต่อว่าสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคไตโรคเบาหวานโรคหัวใจและโรคความดันโลหิตสูงควรระมัดระวังเรื่องการกินทุเรียนมากกว่าคนทั่วไป อาจกินได้แต่ต้องกินในปริมาณน้อยกว่าคนปกติและไม่บ่อยเกินไป เพราะการกินทุเรียนปริมาณมากหรือกินทุเรียนบ่อยเกินไปจะส่งผลต่อระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดได้ ไม่ควรกินทุเรียนร่วมกับเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ เนื่องจากทุเรียนเป็นอาหารที่มีไขมันและคาร์โบไฮเดรตสูง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ให้พลังงานสูงเช่นเดียวกัน เมื่อกินทุเรียนร่วมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ร่างกายจะได้รับพลังงานที่มากเกินไป ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้เกิดกระบวนการเผาผลาญเพื่อกำจัดของเสียเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้กรดกำมะถันในทุเรียนจะทำให้เอนไซม์ที่กำจัดสารพิษจากกระบวนการเผาผลาญลดลง หากมีปัญหาสุขภาพหรือโรคประจำตัว อาจทำให้เกิดอาการหน้าแดงชาวิงเวียนและอาเจียนหากนำส่งโรงพยาบาลไม่ทันอาจเสียชีวิตได้